ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 1 ข้าพเจ้านางรัฐพร นประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสว่างบูรพา ตำบลลุมปุก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ปฏิบัติงานในหน้าที่โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ และนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 มาพัฒนาสถานศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังมีการปฏิบัติงานดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา เพื่อประเมินและปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี พัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ หลักสูตรรายวิชา และนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่ห้องเรียน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา โดยมีการจัดทำคู่มือการนิเทศการศึกษา กำหนดปฏิทินนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียน และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับ สนองนโยบายของต้นสังกัด และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามกรอบงาน 4 ด้าน ดังนี้ ด้านวิชาการ ส่งเสริมพัฒนาและช่วยเหลือผู้เรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูมีการเยี่ยมบ้าน ศึกษาเด็กรายบุคคล และจัดการศึกษาตามศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ ผ่านการประเมินระดับสถานศึกษา มีผลการสอบ RT NT ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ด้านบุคลากร จัดบุคลากรให้สอนตรงตามวิชาเอก และตรงตามความถนัด ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และส่งเสริมให้บุคลากรมีและเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น สร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ด้านงบประมาณ บริหารการเงินและพัสดุ ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ รวมทั้งมีการระดมทรัพยากรจากชุมชน ในการทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อต่อเติมหลังคาโดมอเนกประสงค์ และสร้างเวทีโดมสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆของผู้เรียนและชุมชน ด้านบริหารทั่วไป มีการจัดบริบท ปรับปรุงภูมิทัศน์ สร้างเวทีโดม ปรับปรุงซ่อมแซมหอกระจายข่าว เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ และฝึกให้นักเรียนใช้เสียงตามสาย กล้าคิดกล้าแสดงออก รวมทั้งติดกล้องวงจรปิดและปรับปรุงระบบไฟฟ้าในอาคารเรียน ส่งผลให้มีความปลอดภัยในสถานศึกษาเพิ่มมากขึ้น ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีกลยุทธ์ เครื่องมือ สร้างและพัฒนานวัตกรรม ในการบริหารสถานศึกษาเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษาและพัฒนาผู้เรียน พร้อมทั้งส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรม ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนเก่ง มีความรู้ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น และแก้ปัญหาเป็น โดยคำนึงถึงประโยชน์ ความคุ้มค่า และการนำไปปฏิบัติจริง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ส่งเสริมสนับสนุนแนวคิดในการเปลี่ยนแปลง พัฒนาสถานศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน โดยมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วย STAR Model ขับเคลื่อนโดยวงจรคุณภาพ PDCA และกระบวนการ PLC ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการบริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น และนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา มีการดำเนินงานตามที่ต้นสังกัดมอบหมายได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน ทันกำหนดเวลา ผลงานมีคุณภาพเป็นที่ประจักษ์ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยความรักความศรัทธา และซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ปฏิบัติตนในการอุทิศตนเพื่อส่วนรวม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากรและศิษย์ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารสถานศึกษา ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้านางรัฐพร เนาประโคน พัฒนาสถานศึกษาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามศักยภาพ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่พร้อม จัดกิจกรรมซ่อมเสริมนักเรียนที่เรียนไม่ทันเพื่อน และส่งเสริมผู้เรียนที่มีศักยภาพทางการเรียนรู้ และมีความสามารถพิเศษ อันส่งผลให้เกิดผลงานความภาคภูมิใจเป็นที่ประจักษ์ ผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจและไว้วางใจสถานศึกษามากยิ่งขึ้น ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูงระดับชั้นป.4 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันมายากล ระดับชั้นป.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 โรงเรียนวัดสว่างบูรพา ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอขอบพระคุณมากค่ะ